สวัสดีครับ พวกเราไทยมาร์เก็ตติ้ง วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการปลดล็อก Facebook จากการโดนล็อกนะครับ หาก Facebook ของเพื่อนๆโดนล็อกอยู่ตอนนี้ ผมมีวิธีปลดล็อกให้ 2 วิธีด้วยกันครับ และนี่จะเป็นหน้าจอหลังจากที่บัญชีของเรานะครับถูกล็อกเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ ซึ่งวิธีที่ 1 ที่ผมจะพูดก็คือ การเรียกบัญชีกลับคืนมาครับ เดี๋ยวทำตามที่ผมบอกได้เลยครับ อันดับแรกเข้ามาที่หน้าเว็บ Google Chrome หรือ Safari ให้ค้นหาคำว่า Report Login Issue Facebook นะครับ หลังจากนั้นคลิกเข้าไปก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เพื่อนๆใส่ Contact Email Address ตามที่ผมวงไว้นะครับ ในส่วนของ Description นะครับ ให้เพื่อนๆกรอกรายละเอียดนะครับ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ หลังจากนั้นนะครับคำว่า Choice Files นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพที่บัญชีเราโดนล็อกไปนะครับนำมาใส่ในไฟล์แล้วก็ทำการกดส่งให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ วิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 นะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถกู้คืนบัญชีได้ ผมก็ขอแนะนำว่าให้เราสมัครเฟซใหม่ไปเลยครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตระบบ แล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆสมัคร Facebook ใหม่แล้ว และยังไม่มีผู้ติดตามนะครับ ผมขอแนะนำวิธีนี้เลยครับ
นี้จะเป็นหน้าเว็บไทยมาร์เก็ตติ้งของเรานะครับ ผู้ช่วยอันดับหนึ่งด้านการตลาดออนไลน์ ตัวจริงเรื่องการตลาดนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลย Business Shop Influencer หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ก็มีนะครับ ตอนนี้มีโปร 9.9 นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่เหมาะมากกับคนที่ต้องการหาผู้ติดตามอย่างรวดเร็ว แล้วก็เห็นผลจริงนะครับ การบริการของเรานะครับ มีทั้ง Facebook Fanpage IG TikTok Twitter YouTube Lazada Shopee นะครับ มีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มยอดวิว เพิ่ม Follow จะเป็นต่างชาติหรือคนไทยก็สามารถเลือกได้นะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถคลิกและสั่งซื้อได้เลยครับ ร้านไทยมาร์เก็ตติ้งดีกว่าร้านอื่นยังไง ร้านเรานะครับเปิดทำการมากกว่า 10 ปี เบอร์ 1 เรื่องปั๊มฟอร์ทำมาแล้วมากกว่าแสนออเดอร์ ประสบการณ์มากมาย ปั๊มมาทุกรูปแบบ ทุกงานเรามีประกันว่ายอดไม่ลด มีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา งานของเราเป็นงานคุณภาพยอดไม่มีลดทำโดยเจ้าของระบบโดยตรง งานเนี้ยงานแท้ที่สุดไม่โป๊ะครบเครื่องเรื่องโซเชียลต้องไทยมาร์เก็ตติ้งเลย